ถ้านะคะคุณคุยกับใครใน IG หรือใน Facebook อะไรที่เขามา add คุณนะคะหรือในเว็บไซต์แต่ส่วนใหญ่ที่เจอหลอกแบบเนี้ยที่ IG เจอใน IG นะคะแล้วก็สแกมเมอร์เนี่ยจะให้เราอะบอกให้เราไปซื้อ Google Play นะคะบัตร Google Play เนี่ย แล้วมาบอกหมายเลขกับเขาแล้วเขาจะได้เอาไป login นะคะแล้วเงินที่อยู่ในนั้นคุณก็จะได้ไปทั้งหมดโหเอาโชว์มาให้ดูเงินโหหลายเยอะมากผู้หญิงเห็นแล้วตาโตใครเห็นก็ตาโต มันมีหลายคนค่ะหลงเชื่อนะแต่ว่าเราไปถามผู้ช่วยนะคะวันนี้ ผู้ช่วยบอกว่า Google Play นะคะใครที่โดนฝรั่งบอกว่าให้ไปซื้อ Google Play นะคะเป็นบัตร Google Play แล้วเอาหมายเลขเอาโค้ดไปให้เขาอะไรเงี้ย แล้วเขาจะไปเข้าอันนั้นแล้วมาพอล็อกอินได้เราจะได้เงินไปทั้งหมดอันนั้นที่สแกมมันมาหลอกคุณแบบนี้นะคะแล้วเราก็ไปถามผู้ช่วยค่ะผู้ช่วยบอกว่าบอกเขาด้วยว่า Google Play อ่ะ มันเป็นการซื้อการ์ดแล้วเหมือนกับไปเปลี่ยนเป็นของซื้อการ์ดมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะใครที่บอกว่าพอซื้อ Google Play ไปให้โค้ดเขาแล้ว เราจะได้เงินไม่มีนะคะจำไว้เลยไม่มีคุณจะเสียเงินฟรีแล้วเราก็ถามแล้วจะเอา เขาจะได้เงินได้ไงพวกสแกมจะได้เงินได้ไง เขาก็ไปหาข้อมูลมาให้อีกค่ะเขาบอกว่า มันมีสองอย่างคือพวกเนี้ยพอมันบอกให้เราซื้อเสร็จมันหลอกให้เราเอาโค้ดในบัตรในการ์ดเนี่ย ให้เขาแล้วเขาสามารถเอาไปซื้อโน่นซื้อนี่โดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินเองเขาจะเอาบัตรเนี่ยไปขายต่ออย่างพวกในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีเอาไปโพสต์ขายแบบถูกๆสมมุติคุณซื้อมา 1,000 2,000 3,000แล้วแต่ เขาก็อาจจะไปขายในราคาถูกขายต่อคนอื่น เข้าใจไหมเอาไปขายต่อคนอื่นแล้วเขาก็ได้เงินจากตรงนั้น อันนี้เขาบอกมันมีสองทางแล้วบอกเขาบอก สาวๆเธอด้วยว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะใครซื้อ Google Play คือพาไปซื้อของใน ช็อปที่เขามีให้อย่างเช่น Amazon หรืออะไรเงี้ยใช้ Google Play ซื้อได้หรือว่าร้านที่เขากำหนดมาแล้วก็ไม่รู้ว่าร้านไหนบ้างนะ ทีนี้ไอ้สแกมเมอร์มันจะหลอกแบบนี้นะคะ ไอ้คนที่บอกว่าไอ้ Google Play นี่เขาบอกให้ไปซื้อการ์ด Google Play แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เงินอันนั้นหลอกทั้งสิ้นคุณโดน scam นะคะจำไว้ใครเจอแบบนี้ นะคะ หลอกค่ะแล้วคุณจะเสียเงินโดยไม่ได้อะไรเลยนะคะ ใครเจอ Google Play มานะไม่ต้องไปเชื่อนะคะ คุณไม่สามารถเอา Google Play เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะเสียเงินฟรีแล้วก็เหมือนกับเราซื้อ Google Play ให้มันอะ เอาไปขายต่อหรือเอาไปใช้ซื้อของโดยที่มันไม่ต้องเสียเงินใช่ปะ เข้าใจนะ
ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ